ตอนนี้อยู่ที่ ร้านลาบเป็ดอุดรสาธุประดิษฐ์ซอย 29 นะครับผมเป็นร้านของเสี่ยวผมเสี่ยวิลาศนะครับผม ไลฟ์สดอยู่นะ โอเคโอเคโอเค ที่ผมนั่งรออาหารอยู่นะครับฝนก็ปล่อยๆลงมาก็ไม่เป็นไรหรอกชุ่มฉ่ำดีนะฮะ นี่มาก่อนนะครับ ผัก ไม่รู้ว่า600 บาทหรือเปล่าเนี่ยราคาเท่าไหร่ <laughs> เจียวนะครับผมไข่เจียวอะไรเนาะ ไข่เจียวหมูสับ เป็นยำหอยแครงนะครับผม เป็นเมนู signature ของทางร้านนะครับ เมนูก้อยเนื้อนะครับ ปกติก็จะทานดิบๆครับแต่บางขอ request ก็ทานที่สุกๆครับผมเพื่อรักษาสุขภาพตัวเองต้องอยู่นานๆนะครับผม เมนูก้อยเนื้อเขาหน่อยนะครับ ว่าอร่อยไหม สุดยอดผ่านนะครับอร่อย